รู้ไหมครับว่า ในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึง มีแนวโน้มว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากพืชแค่ชนิดเดียวกำลังจะกลายเป็นประเด็นที่ชี้ขาดผลการเลือกตั้งได้เลย พืชที่ว่านั่นก็คือปาล์มน้ำมันครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบทุกซอกทุกมุมเลย เริ่มตั้งแต่ภาพของสมรภูมิการเมืองที่เปลี่ยนไป แล้วไปดูว่าวิกฤตปาล์มที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แถมยังมีระเบิดเวลาทางกฎหมายซ่อนอยู่อีก จากนั้นเราจะไปดูแผนแก้ปัญหาที่เสนอขึ้นมา แล้วเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ เลยครับว่า ระหว่างแนวทางประชานิยมกับการปฏิรูปโครงสร้างมันต่างกันยังไง ก่อนจะไปจบที่คำถามสำคัญว่า สุดท้ายแล้วเราจะเลือกอะไร ระหว่างสัญญาง่ายๆ กับแผนที่ซับซ้อน มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ กับภาพของสมรภูมิการเมืองใหม่ คือต้องบอกว่าการเลือกตั้งปี 2569 ของไทยเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นท่ามกลางภาวะที่เรียกว่า วิกฤตซ้อนวิกฤตเลยก็ว่าได้ครับ และสถานการณ์แบบนี้เองที่ทำให้มีผู้เล่นหน้าใหม่ ปรากฏตัวขึ้นมาในสนามการเมือง พรรคการเมืองที่ว่านี้ก็คือพรรคโอกาสใหม่ครับ เขาเสนอตัวเป็นทางเลือกที่ 3 เลยนะ คือไม่ได้อยู่ขั้วไหน แต่เน้นแนวทางแบบเทคโนแครตหรือก็คือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เน้นการลงมือแก้ปัญหาจริง ๆ แล้วที่น่าสนใจมากก็คือ เขาเลือกหยิบยกปัญหาปาล์มน้ำมัน ขึ้นมาเป็นนโยบายชูโรงเลยครับ ซึ่งมันฉลาดมากนะ เพราะนี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่กระทบชีวิตเกษตรกรกว่า 400,000 ครัวเรือน และที่สำคัญมันกำลังจะเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่จริง ๆ โอเค แล้ววิกฤตที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูกันในส่วนที่ 2 เลยครับ นี่คือแกนกลางของปัญหาทั้งหมดเลย มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบมากๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้น แล้วก็มุ่งตรงไปที่พี่น้องชาวสวนปาล์มโดยเฉพาะ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของวิกฤตนี้แบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือ ราคากำลังจะดิ่งเหวครับ และตัวเลขที่น่ากังวลใจที่สุดก็คือตัวเลขนี้เลย มีการคาดการณ์กันว่า ราคาผลปาล์มสดจะร่วงลงไปเหลือแค่ประมาณ 5.2 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งตัวเลขนี้อาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่สำหรับชาวสวนปาล์มรายย่อยจำนวนมากแล้ว ราคานี้คือต่ำกว่าทุนครับ พูดง่ายๆ ก็คือยิ่งทำยิ่งขาดทุนนั่นเอง กราฟนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ลองดูสิครับว่าราคามันดิ่งลงมาน่ากลัวขนาดไหน มันทำให้เราเข้าใจได้ทันทีเลยว่าทำไมราคา 5.2 บาทถึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดของอุตสาหกรรมนี้ แล้วคำถามคือทำไมราคาถึงจะตกต่ำขนาดนั้น สาเหตุมันมาจาก 3 ระลอกซ้อนๆเลยครับ 1. คือผลผลิตทั่วโลกมันล้นตลาด 2. คือเจอแรงกดดันจากน้ำมันถั่วเหลืองที่ราคาถูกกว่า และ 3. ผลผลิตในบ้านเราเองก็ออกมาเยอะเป็นประวัติการณ์เหมือนกัน กลายเป็นว่าทุกปัจจัยมารวมกันถล่มราคาพอดี แต่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มองข้าม กลับเป็นประเด็นนี้ครับ ระเบิดเวลาทางกฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่พรรคโอกาสใหม่เขาหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นหลักเลย ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักคำนี้กันก่อน หน้าผาทางกฎหมาย หรือ legal cliff มันคืออะไร อธิบายง่าย ๆ นะครับ มันคือจุดที่กฎหมายมันเปลี่ยนแบบปุบปับ ชนิดที่ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็ส่งผลกระทบรุนแรงทันที ซึ่งเรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศไทยครับ ภาพนี้คือเส้นตายที่ชัดเจนมากครับ ก่อนวันที่ 24 กันยายน 2569 ทุกอย่างยังโอเคอยู่ ยังมีการอุดหนุน แต่พอถึงวันนั้นปุ๊บ ตุ้ม กฎหมายเปลี่ยนทันทีเลยครับ การเอากองทุนน้ำมันไปอุดหนุนเชื้อเพลิงชีวภาพจะกลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายทันที มันเหมือนกับว่าเสาหลักต้นหนึ่งที่ค้ำอุตสาหกรรมนี้อยู่กำลังจะถูกถอนออกไปเลย และผลกระทบมันร้ายแรงขนาดไหน ลองดูข้อมูลนี้นะครับ การใช้ปาล์มในประเทศเราเนี่ย1ใน 3 เลยนะ ถูกเอาไปทำไบโอดีเซล ซึ่งพอเกิดหน้าผาทางกฎหมายขึ้นมา ส่วนนี้ก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆเลย มันอาจจะทำให้ความต้องการใช้ปาล์มกว่า 1 ล้านตัน หายวับไปกับตาในชั่วข้ามคืนเลยนะคะ พอเห็นภาพวิกฤตที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูแผนใหญ่ที่พรรคโอกาสใหม่ ในฐานะสถาปนิกเขาเสนอขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ หัวใจของนโยบายจากพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เสนอแค่มาตรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แต่เป็นการยกเครื่องใหม่หมดทั้งระบบเลย ด้วยการผลักดันกฎหมายฉบับใหม่ที่ชื่อว่า พระราชบัญญัติปาล์มน้ำมัน ซึ่งมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมาก ตั้ง 80 มาตราแน่ แผนนี้ไม่ใช่แค่การแจกเงินนะครับ แต่เป็นการปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่เลย โดยมีเสาหลักอยู่ 3 ต้น 1. คือสร้างกฎหมายถาวรขึ้นมาเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามการเมือง 2. คือตั้งกองทุนของปาล์มโดยเฉพาะเลยนะ เอาไว้รักษาเสถียรภาพราคา และ 3. คือเข้าไปบริหารจัดการใหม่ทั้งระบบเลย ตั้งแต่สวนไปจนถึงส่งออก คือมันเปรียบเหมือนการผ่าตัดใหญ่ เพื่อรักษาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่ให้ยาแก้ปวดไปวันๆ เอาล่ะ พอเราเห็นแผนปฏิรูปที่มันดูซับซ้อนแบบนี้แล้ว ทีนี้เราลองถอยกลับมาดูในสนามการเมืองภาพรวมกันอีกทีดีกว่า ว่าเมื่อเทียบกับข้อเสนอของพรรคคู่แข่งแล้ว มันหน้าตาเป็นยังไง ภาพที่ออกมามันคือการปะทะกันของสองแนวคิดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือคำสัญญาที่เข้าใจง่ายมาก ดึงดูดใจมาก คือการประกันราคาไปเลย 6 บาทต่อกิโลกรัม ได้เงินแน่ๆ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นแผนที่ซับซ้อนกว่ามาก แต่เป้าหมายคือการแก้ปัญหาที่รากฐานของทั้งระบบ ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆ และเป็นแก่นของเรื่องนี้เลยครับว่า นโยบายที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่ยาแก้ปวดที่ช่วยบรรเทาอาการไปชั่วคราว แต่ไม่ได้รักษาโรค หรือมันคือการผ่าตัดที่เจ็บหน่อย ซับซ้อนหน่อย แต่แก้ปัญหาได้ที่ต้นตอ ตารางนี้สุดยอดมากครับ มันกางให้เห็นภูมิทัศน์ทางการเมืองของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ลองดูนะครับ อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติ เสนอประกันราคา 6 บาท ซึ่งให้ราคาสูงที่สุดเลย แต่ภาระงบประมาณก็จะสูงมากตามไปด้วย ในขณะที่พรรคโอกาสใหม่เสนอพรบปาล์มน้ำมันที่ซับซ้อนหน่อย แต่จุดเด่นคือเขาบอกว่ามันแก้ปัญหา legal cliff ได้ เราจะเห็นเลยว่าแต่ละพรรคมีทั้งปรัชญา กลไกและภาระทางการคลังที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันมีความหมายยังไงกับเกษตรกร กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่สุดท้ายแล้วจะต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินต่อไปล่ะครับ และนี่คือความท้าทายที่แท้จริงครับ คือต้องยอมรับว่าแผนของพรรคโอกาสใหม่เนี่ย ในทางหลักการแล้วมันดูดีมากเลยนะ ดูยั่งยืนแก้ปัญหาได้จริง แต่ปัญหาใหญ่สุดๆของมันก็คือ มันอธิบายให้คนเข้าใจยากมากครับ ลองนึกภาพตามสิครับว่า เจ้าร่างกฎหมาย 80 มาตราไปสู้กับคำสัญญาสั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังว่าให้ 6 บาทได้ยังไง การเลือกตั้งครั้งนี้เลยเป็นเหมือนบททดสอบสำคัญเลยครับว่า คนจะเลือกเสถียรภาพในระยะยาว หรือเลือกเงินช่วยเหลือที่ได้แน่ๆในระยะสั้น ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทางเลือกของการเลือกตั้งครั้งนี้ และอาจจะรวมถึงทางรอดของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันทั้งระบบ มันก็มาสรุปลงที่คำถามสุดท้ายข้อนี้ละครับว่า ในภาวะวิกฤต อะไรคือสิ่งที่จะชนะ ระหว่างคำตอบที่ง่าย หรือคำตอบที่ใช่ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่สังคมของเราต้องช่วยกันตอบในอีกหลายๆ ปัญหาที่กำลังจะมาถึงเหมือนกันครับ